ครับผมสวัสดีครับผมนะ วันนี้ครับผมคลิปนี้ก็พามาชม ตัวเทอร์โบแปดสิบหน้าโค้งนะครับตัวนี้นะครับ งานสีนะครับผมนะพามาชมงานสีนะครับเราลงงานสีเรียบร้อยครับผม ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวผมพาชมรอบๆครับผมนะนี่นะครับงานสีเรา มันไม่โฟกัสอะ ใช้ให้ใส่ให้เน้นๆครับผม เน้นๆหนาๆครับผมใส่ให้เลยนะครับเพื่อลูกค้าเอาไปใช้งานแบบทนๆลูกค้าไปใช้งานแบบทนๆนะครับ แบบทนๆ ใช้งานยาวๆครับผมนานๆยาวๆไปเลยนะครับ ตากฝนได้ครับผม ไม่มีปัญหาครับผมตากฝนได้ กันน้ำแน่นอนครับ สี่ใบครับผมเดี๋ยว รอสีแห้งตะแกรงปั๊มมา ก็ประกอบดอกลงตู้ให้ลูกค้านะครับตัวนี้ พร้อมดอก เอส เอ หนึ่ง เอส เอ หนึ่งแปด ห้าสอง Pro นะครับเป็นตัวท็อปของสิบแปดนิ้วของ เอส เอ นะครับตัวนี้ พร้อมดอกครับผมพร้อมดอกไว้ห้าแม่เหล็กสามร้อย สองชั้นนะครับ แม่เหล็กสามร้อยหนาหกสิบมิลนะครับตัวนี้ นะครับงานสีนะครับ ด้านหน้าด้านหลังด้านข้างด้านบนด้านล่างด้านล่างเราก็พ่นให้นะครับพ่นให้เท่ากันเลยนะครับ นะครับ ประมาณนี้ครับผมนะงานสีเราก็ประมาณนี้ครับไม่มีอะไรมากมายนะครับ เป็นซีรีส์ วี สอง นะครับ ตัวแปดสิบ วี สอง นะครับ เออขนาดผมลืมขนาดเนาะ ขนาดแปดสิบนะครับสูงแปดสิบลึกแปดสิบกว้างห้าสิบหกเซนนะครับตัวนี้นะครับ ก็ฝากไว้เลยครับอีกหนึ่งรุ่นนะครับอีกหนึ่งรุ่นที่ นำเสนอนะครับตัวนี้อีกหนึ่งรุ่นที่นำเสนอที่ลูกค้า คอมเมนต์นะครับที่ลูกค้าว่าชอบนะครับ นะลูกค้าชอบทรงนี้นะครับ เป็นเทอร์โบ แปดสิบหน้าโค้งนะครับ นะ ก็ฝากไว้ด้วยครับผมนะอีกหนึ่งรุ่นครับ เทอร์โบแปดสิบหน้าโค้งนะครับ